เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิว Yamaha X Max 300 นะครับ ปี 2021 ครับผม คันนี้สวยๆเลยฮะ เดิมๆจากโรงงานนะครับผม คันนี้ไม่มีแต่งอะไรเลย สีเป็นสีนิยมนะครับ ยอดฮิตเลย สีเทานะฮะ เทาแลมโบ สวยมากครับผม ท่อเป็นท่อเดิมจากโรงงานนะฮะ คอนโซลยังสีดำสนิทอยู่เลยนะครับผม ไม่มีซีดแน่นอน สวยมากครับคันนี้ ล้อเป็นล้อเดิมนะครับ สีน้ำเงินจากโรงงานเลย ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้นะครับผม ยังใช้ได้อีกยาว สีสวยมากครับคันนี้ ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับผม พร้อมขับเลย เอาไปขับหล่อๆเลยฮะ สวยมากครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า เลขไมล์อยู่ที่ 17,000 โลเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปฟังเสียงนุ่มๆกันเลย ขับดีนะครับ เครื่องไม่ดังนะฮะคันนี้ คันนี้นะครับ Yamaha X Max 300 ปี 2021 นะครับผม เปิดเสนอขายนะครับ อยู่ที่ 120,000 นะครับ 5,000 บาทนะครับผม สามารถผ่อนได้นะครับ ใครสนใจนะครับ รายละเอียดจะอยู่ด้านบนเลย คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบนะครับผม ใครสนใจนะฮะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ